สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เราพามาแนะนำนะครับรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นตัวขับ สอง ตัวรองท็อปเลยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะครับคันนี้เป็น REVO สองจุดสี่ ตัว Mid นะครับผมแล้วก็เกียร์ออโต้เป็น Prerunner ตัวสูง สี่ ประตู มาดูด้านหน้ากันเลยครับแน่นอนครับว่าถ้าเป็นตัวรองท็อปนะครับก็จะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยครับสูงต่ำในหลอดเดียวกันก็คือ bi-beam แอล อี ดี นั่นเองนะครับคุณลูกค้าไฟ daylight มีให้ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันแล้วนะครับและคันนี้พิเศษสุดๆเลยได้เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะครับของ Fortenza นะครับ Fortenza นะครับทำให้มันดูบึกบึนยิ่งขึ้นใหญ่บึกบึนนะครับดุดันยิ่งขึ้นด้วยชุดแต่งสีดำด้านด้วยนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบนะครับคนที่ไม่ชอบชุดแต่งนี้จริงๆนี่ครับมันเป็นแค่ชุดครอบลงไปนะครับดูสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับมันเป็นแค่ชุดครอบลงไปไม่ชอบคือถอดออกปุ๊บด้านในก็เป็นเค้าโครงหน้าเดิมทุกอย่างนะครับคันนี้ไฟตัดหมอกมีแล้วนะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยนะนี่ครับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับชุดแต่งแท้ต้องมีนี้นะครับแผ่นเพจแบบนี้เลย Fortenza นะครับนะเป็นชุดแต่งที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับสวยๆอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ Fortenza เรามาดูรอบคันเลยนะครับโลโก้เดิมๆนั้นยังไม่เป็นโลโก้แก้วนะครับฝากระโปรงสีดำเงาสวยนะครับคันนี้รถปียี่สิบเอ็ดนะครับไมล์สองหมื่นกว่าโลนะครับคิ้วซุ้มล้อแน่นอนครับมาพร้อมชุดแต่งแน่นอนเป็นคิ้วซุ้มล้อแล้วก็มีหมุดหลอกอยู่ประมาณห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวนะครับเป็นหมุดหลอกนะครับจริงๆมันเป็นด้านในมันแปะด้วยกาวสองหน้า สาม เอ็ม นั่นเองแล้วก็มียึดน็อตด้านในฝั่งละสองตัวนะครับตรงนั้นสองตัวด้านซุ้มหน้านี่อีกสองตัวนะครับไม่ชอบเช่นเคยครับถอดออกได้ครับนะถ้าไม่ชอบนะครับถ้าชอบแบบเดิมๆเลยนะครับให้ทางร้านเราถอดออกให้ก็ได้นะครับคุณลูกค้าแล้วคุณลูกค้าเอาชุดแต่งไปคงไปขายก็แล้วแต่คุณลูกค้าหรือถ้าชอบแบบนี้ก็นี่ครับดุดันไปเลยนะครับล้อนะครับนี่ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานเลยครับผมเป็นขอบสิบแปดด้วยนะครับขอบสิบแปดเป็นหน้าเงานะครับตำหนิมีนิดเดียวตำหนิมีนิดเดียวเองนะครับนะนิดเดียวจริงๆส่วนอื่นๆไม่มีตำหนิเลยเป็นยาง Bridgestone ยางใหม่ด้วยนะครับยางปียี่สิบเอ็ดเลยนะวิ่งไปแค่ สองหมื่น โลนะครับคันนี้จะยางใช้ได้อีกยาวๆด้วยนะครับคุณลูกค้าแน่นอนตัวสูงมีบันไดข้างนะครับขึ้นลงสะดวกสบายแน่นอนนะครับ Hilux Revo นี่ตัวโลโก้ Hilux อยู่ข้างๆนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมือเปิดแน่นอนครับเป็นโครเมียมแน่นอนเพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะครับความหรูหรานั่นเองพรีเมียมนั่นเองนะครับนะมาดูด้านในนี่ครับว้าวเลยนะครับด้านใน เบาะนี่ลูกค้าไปหุ้มใหม่นะครับลูกค้าเก่าเขาหุ้มใหม่มาก็เป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ตัดด้วยคลิปแดงแล้วก็ด้ายแดงนะครับถือว่าผมบอกเลยว่าสวยนะด้านในแดงดำโทนนี้ไปกันได้แน่นอนนะครับแดงดำดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับและเป็นเกียร์ออโต้นะครับอย่างที่บอกไป Eco Mode Power Mode มีให้นะครับ Shift Up Shift Down มีนะครับจอเป็นจอขนาดใหญ่แล้วนะครับนี่สัมผัสได้นะจอพวงมาลัย multifunction นะครับเดี๋ยวผมเปิดเลขไมล์ให้ดูนะครับเรือนไมล์สวยขึ้นด้วยนะครับดูครับกราฟิกดูครับเลขไมล์เท่าไหร่ลุ้นกันครับ สองหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด กิโลครับเลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด กิโลเองนะครับคุณลูกค้า แล้วครับนี่จอนะครับก็จะแจกแตกต่างนิดนึงเดี๋ยวผมให้โฟกัสก่อนแตกต่างจากตัวเริ่มต้นหน่อยนะครับมันจะใหญ่ขึ้นสวยขึ้นนะครับหน้าเงาด้วยจอถ้าเป็นตัวเริ่มต้นมันจะด้านๆหน่อยนิดนึงนะครับนี่คือภายในนะครับกุญแจดูครับกุญแจรีโมทหนึ่งดอกสองดอกนะครับครบเลยนะครับกุญแจรีโมทมีมาสองดอกครบเลยกระจกด้านข้างก็ปรับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับทุกตำแหน่งนะแล้วก็เป็นออโต้ฝั่งคนขับตำแหน่งเดียวนะครับก็เบาะอย่างที่บอกไปสวยๆครับมาดูเบาะหลังดีกว่านะครับคุณลูกค้าไปดูกันเลยอ่าครับผมมาในส่วนของเบาะหลังกันต่อเลยนะครับนี่ครับมีที่วางแก้วน้ำแล้วก็วางแขนได้ด้วยครับวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับแล้วก็วางแขนนะครับและคันนี้นะครับผมมีกล้องหลังติดตั้งมาให้ด้วยนี่แถมฟรีๆไปเลยนะครับเป็นกล้องหลังนะครับว่ากล้องบันทึกด้วยนะครับเป็นตัวกล้องบันทึกด้วยนะกล้องบันทึกด้านหลังนะครับอ่ามีทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคันนี้คุ้มๆแน่นอนนะครับออปชั่นถือว่าจัดให้เต็มแล้วนะครับแล้วก็สภาพใหม่มากๆครับคุณลูกค้าดูบอกครับหุ้มหนังทั้งสี่ตำแหน่งเลยนะครับเป็นหนังคุณภาพดีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าหุ้มแบบกิ๊กๆก๊อกๆมานะครับดูครับดูจากการเย็บของด้ายก็รู้นะครับนะสวยสวยมากๆครับคันนี้คุ้มแน่นอนครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับแล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างรอบๆตัวรถคิ้วซุ้มล้อด้านหลังนะครับหมดหลอกก็เป็นเช่นเดิมนะครับและนี่ที่สำคัญนะครับไฟท้ายเป็นตัวท็อปครับ แอล อี ดี นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะแต่ไฟท้ายดูครับคุณลูกค้าได้เป็นตัวท็อปเลยเป็น แอล อี ดี เลขสามนะอ่าเลขสามคว่ำ Toyota Hilux Revo กันชนหลังนะครับและกล้องถอยมาให้แล้วนะครับนี่ เป็นกล้องถอยติดจากโรงงานไฟเบรกตรงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับแม็กไลเนอร์สวยๆครับก็ประมาณนี้เลยรอบคันนะครับโลโก้โตโยต้า นี่ครับไฟท้ายตัวท็อปเลยนะครับเป็น Prerunner Super Flex นะครับนี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับโฉมปัจจุบันเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าจะใหม่เหมือนกันไหมเดี๋ยวไปชมกันครับคุณลูกค้าโอเคครับมาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยเครื่องสวยมากๆนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มเลยนะครับเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับผมแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรแรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับคันนี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซีนะครับบอกเลยว่าเหลือๆครับประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแรงก็เหลือๆนะครับแรงบิดเยอะมากสำหรับเกียร์ออโต้นะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะไม่ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ เอ บี เอส มีมาให้นะครับระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงหายห่วงครับสำหรับ Toyota นะระบบความปลอดภัยให้มาเต็มที่ครับคานหน้านะครับสวยๆนะครับคันนี้อย่าลืมนะครับวิ่งไปแค่ สองหมื่น โลดูครับปีผลิตปียี่สิบเอ็ดเลยครับผลิตยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะ ปีเดียวกับผลิตเลยจดทะเบียนปีเดียวกันนะครับไม่ได้รถข้ามปีอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับนะคันนี้สวยจริงๆดูครับฝากระโปรงไม่มีการถอดแกะมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเอาถ้าบอกตรงๆนะถ้าผมดูจากอ่าสภาพรถแล้วก็ภายในนะครับว่าเป็นผู้ใหญ่เป็นคนซื้อนะไม่ใช่วัยรุ่นแน่นอนนะครับดูจากการหุ้มเบาะอะไรพวกนี้ตายผู้ใหญ่คนขับนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันรถสวยๆคันนี้นะครับพี่ๆนะใครอยากมีรีโว ตัวใหม่ๆปีใหม่ๆสี่ประตูสวยๆอย่างนี้นะครับนะเข้ามาชมได้ที่ PATIPAT USED CAR นะครับเดี๋ยวผมขยายให้เต็มคันนี่ครับผมเข้ามาชมได้เลยนะครับที่ PATIPAT USED CAR นะครับคันนี้นะครับผมนะออกห้างป้ายแดง เก้าแสน นิดๆนะครับ เก้าแสน นิดๆที่ร้านผมขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้เลยจัดได้ทุ่มๆจัดได้เต็มๆได้ชุดแต่งพร้อมๆแบบนี้เลยยางก็ใหม่รถก็สวยไมล์ก็น้อยนะครับสำหรับคันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับใครที่ชอบการรีวิวแบบเรียวๆแบบนี้นะครับนะพาชมหลังกล้องให้เรียวๆแบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอยากดูรถรุ่นไหนหรือสอบถามรถรุ่นไหนสอบถามเข้ามาได้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวพามารีวิวให้ทุกคันเลยที่อยู่ในร้านนะครับเยอะมากนะครับไม่ใช่มีแค่คันเดียวนะครับดูครับนี่คือส่วนของหน้าร้านนะครับร้านเราอยู่ที่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับรถกระบะสี่ประตูเยอะมากนะครับ Ford Ranger ก็มีนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever